พามาเก็บของฟรีค่ะ นี่ จะคล้ายๆนันโนฮานะแต่ว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งอะไรไม่รู้อะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เขาจะเก็บยอดแบบนี้นะ เนี่ย เอาไปแกงอ่อม เอาไปผัดน้ำมันหอยได้ นี่นี่นี่โอ้โห อวบมาก นี่ โอ้ย นี่ทุกคนดู นี่ นี่มันจะอวบๆอ่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน นี่ดู นี่ นี่ของฟรี ยอดอ่อนมากทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บข้างในนะ โอเค นี่สวยไหม มาเด็ดให้ดูกันทุกคน ดูดิ เสียงเด็ด ของฟรีมีอยู่จริงนะจ๊ะ ยอดอ่อนๆ ผักฟรีนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่ เสียงเด็ด นี่ ดูนะ นี่ เห็นไหม นี่ นี่ ต้นใหญ่ นี่ เอาไปแกงอ่อม เลิศเลิศ ไม่รู้นะ แล้วว่าแกงอ่อมอร่อย มันจะขมแบบ ขมนิดๆอ่ะ เนี่ย เขาจะแกงอ่อมกัน คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักนะ มันกินได้ มันจะขึ้นตามชายคลองอย่างนี้เลย มันจะขึ้นของมันเองนะ ไม่มีใคร นี่ดอกใหญ่ๆ ไม่มีใครมา อันนี้นะ ไม่มีใครมาปลูกนะคะ อันนี้พอมันจะเป็นแบบเหมือนเมล็ดเขาอะ เมล็ดเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เมล็ดมันจะหล่นอะ เหมือนมีคนมาหว่าน แต่จริงๆไม่เนี่ย เขาขึ้นทุกปี อย่างนี้เลย ก็จะมีคนมาเก็บ นี่เห็นไหม มีรอยตัด เพิ่งตัดไปนะทุกคน แล้วก็ แต่มันขึ้นเยอะนะคะ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้ว เนี่ย ยอดอ่อนๆ เก็บไป เด็ดอีกแล้วทุกคน เด็ดโป๊ะโป๊ะ แต่ว่าเราก็จะเลือก นี่ไง ก้านใหญ่ๆเต็มเลยอยู่หน้าพี่ใหญ่นะ นี่ นี่ทุกคนดูก้านเขา ดู อ่ะพี่ไอ้มา มีคนมาช่วย แต่ว่าไม่ลืม ไม่ได้เอาหมวกมานะทุกคน นี่ ดู ปึ๊บ ดูยอดทุกคนดู นี่นะ นี่ยอดอย่างเงี้ย เอาไปแกงอ่อม เอาไปผัดน้ำมันหอย อยู่ที่คนชอบนะ แต่รัฐว่ามันแบบ มันออกขมบะแล่มบะแล่มมันอร่อยอ่ะ มันแบบ มันไม่ได้ขมแบบเงี้ย นี่ดู นี่เห็นไหม ยอดอ่อนๆเยอะมาก มันไม่ได้ติดกับพื้นนะ เดี๋ยวบางคนจะบอก อุ๊ย เขาพาหมามาเดิน เขาไม่พาหมามาลุยขนาดนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวบางคนจะบอก อุ๊ย เขาพาหมาเดินเก็บได้เหรอข้างทาง นี่มันขึ้นข้างริมน้ำนะคะ มันก็มีข้างทางนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เอาเข้ามาถึงข้างในนะ นี่เห็นไหม เราก็นี่ดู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  เห็นไหมมันสวยแล้วจริงๆอ่ะ ดอกเขาอ่ะ เขาไปทำน้ำมัน สกัดเป็นน้ำมันนะ ไม่ใช่ดอกนะ เมล็ด นี่ทุกคนดู ไม่รู้ว่ารัฐถ่าย รัฐมัวแต่ส่องอันนี้ ไม่รู้ว่ารัฐได้ส่องที่รัฐเด็ดหรือเปล่า อยากให้ดูตอนเด็ดอะ สนุกสนาน นี่ดูดอกมันสวยมาก ดอกสวยแล้วก็กินได้ แต่ถ้าเก็บไปนะ แป๊บเดียวนะ เขาก็จะ นี่ดูต้นนี้ทุกคน นี่ นี่ เสียงเด็ด เวอร์ อ่ะ พี่ไอ้อะ เราก็ไม่ได้เก็บไป ติดอันนี้ นี่ ทุกคนดูต้นนี้ คนเก็บไม่เป็นนะ มันก็ยืนรอใส่ถุงนี่ ทุกคนดู เสียงเด็ด นี่ นี่ โอ้โห สนุก เฮ้ย สวย มีผีเสื้อ ไอ้ดูนี่ นี่ นี่ อันนี้กำลังน่ากินเนี่ยทุกคน สูงค่ะ นี่ สูง ต้นสูงนะ เนี่ยเห็นไหม สูงแล้วก็สวย ต้นเตี้ยก็มี แต่เขาไม่ได้ติดกับพื้นดินนะ ที่ นี่ นี่เป็นไง นี่ อยู่ข้างใน นี่เป็นไง แค่นี้ก็เหลือกินแล้วนะทุกคน นี่ จริงนะ ยิ่งเก็บมันเพลินอะ เก็บที่นี่ ยิ่งเก็บยิ่งเพลิน นี่เป็นไง กำลังกินเลย นี่ เขาเกิดเองนะ ถึงนี่เป็นไง สวยไหม สวยงาม เดี๋ยวนี้ก็จะลงเป็นคลิปเก็บผักนะ เห็นไหม มีผึ้งมาตอม เห็นไหม ผึ้ง ดูทุกคนมันก็จะอยู่ตามน้ำ ฝั่งนู้นไม่มีเห็นไหมก็แล้วแต่นะแต่ฝั่งเนี้ยเต็มเลย อันนี้รัดมาทุกปีนะอ่ะพี่ไอ้อะ โอเคไปทุกคนแค่นี้แหละเหลือแล้ว นี่ได้มาเกือบเต็มถุง หลานไม่กินนะเรากินคนเดียว เก็บแล้วมันสนุกอะ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อ ก็จะเดินไปเก็บไปนะทุกคนนะ ถ้ายังเห็นนะ นี่โอ้ยเสียงนกก็ร้อง นี่เห็นไหม อดไม่ได้นี่เห็นไหม นี่ถ้าเรายังเห็นมันสวยเราก็จะเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปละเดี๋ยวจะต้องเดินไปจะต้องไปสวนสตรอเบอรี่นะ <laughs> สวนสตรอเบอรี่อยู่นู่นเห็นเฮาสีขาวๆตรงนู้นที่รถวิ่งเห็นไหมทุกคน เดินเอา โอเค เอาพี่ไอ้รถนะขึ้นมา โอเคทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย